สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทางรายการสด สวจมหาสารคามนะครับ วันนี้นะครับผมนายอดิศักดิ์แหวนแก้วนะครับนักวิชาการวัฒนธรรมสำนักงานประจำสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามนะครับ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มารับชมสาธิตวิธีการสืบหูกทอผ้านะครับของทาง ชุมชนหมู่บ้านนะครับ สันติภาพพัฒนานะครับ หมู่ที่ สิบเก้าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามของเรานะครับ ซึ่งเราตอนนี้นะครับเราอยู่กับคุณแม่นะครับสองท่านนะครับ ผู้ที่จะมาให้ความรู้เราในในวันนี้นะครับ คุณแม่คนแรกแม่แม่ซื้อหยังครับ
ชื่อพุทธวิลกาจ้ะ
คุณแม่พุทธวิลกานะครับ แล้วก็คุณแม่อะไรครับ
คุณแม่คำเต็มพานสวัยค่ะ
คุณแม่คำเต็มพานสวัยนะครับครับ คุณแม่ครับก่อนอื่นอ่าอ่าการสืบการสืบหูครอบผ้านี่ เป็นอย่างเพิ่นคือต้องเอิ่นว่าการสืบหูครับ
อืมจ้าขอเว้าเป็นภาษาบ้านเฮาเนาะค่ะ
ครับผมแม่
การสืบหูก็เป็นการต่อด้ายมันเชื่อมกันค่ะเป็น
ครับ
มันสิตัดตัดตอนที่เขาออกจากจากฟื้มแล้วก็มาตัดมามาแทกประมาณพอดีพอดีแล้วก็เดี๋ยวนี้สิเป็นเคี้ยแล้วก็มามัดกับเป็นการเป็นการสืบเส้นด้ายต่อเส้นด้ายต่อกัน
อ๋อครับผมถือว่าเป็นขั้นขั้นตอนแรกว่าแม่ในการที่เราจะนำไปท่อต่อไปยังสิครับ
จ้าพอดีขั้นตอนที่แรกเขาก็วักวักสะก้อนนั่นบ่แล้วก็ไปคนคนแล้วแล้วเขาเป็นเครือมันเขาก็เอาเอาฟื้มนี่มายักไม่ยักเส้นด้ายให้มันต่อกันเป็นการสืบค่ะจะก็ไป
ครับผม ครับผมอ๋อ
ยังเป็นเครือแล้วก็ท่อค่ะ
ครับผมครับคุณแม่ก็ให้ความก็ให้ความหมายนะครับของการสืบหูพ่อข่าวๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะครับจะพาไปรับชมวิธีการสาธิตการสืบหูกนะครับ
จ้า จ้า
เชิญครับคุณแม่ครับ
เชิญค่ะ พอคุณแม่เพิ่นก็สิเอา อันนี้เส้นด้ายมันได้นี่ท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 ี่เป็นเครือมันมันนี่ก็ถ้านี่ก็สิเป็นออกจากต่อฟื้นแล้วก็มาผูกติดกันแล้วมันก็สิต่อกันเป็นเส้นด้ายค่ะ
ครับผมแล้วอุปกรณ์ในการสืบหูกนี่เขาต้องมีอย่างแน่แม่เริ่มจากไม้นี่เขาเอิ้นว่าไม้หยังครับ
อันนี้ อันนี้เป็นไม้หาบหูกเนาะค่ะ
ไม้หาบหูกเนาะครับ
จ้าอันนี้ก็สิเป็นควย
ครับผม
จ้าเป็นควยอันนี้เป็นฟื้ม
ควยเป็นเฟื่อมครับ
จ้าเป็นเป็นเขาอันนี้เป็นเขา
ครับ
จ้ะ อันนี้ อันนี้เอิ้นไม้ ไม้ตัวนี้ตัวนี้ไม้รักน้อม ไม่บ้านบ้านเขาเอิ้นไม้รักน้อมเนาะค่ะแต่ว่าเป็นภาษาอีสานจะสิเป็นเอิ้นมาจังไดก็บ่รู้ภาษาบ้านเขาก็ไม้รักน้อม
ไม้ลักนอม ครับผม
จ้ะ
แล้วก็ก่อนเฮาสินำไปทอดนี่ต้องต้องเฮ็ดจังสี่เป็นขั้นตอนแรกสู่สู่สู่อันแม่นบ่ครับแม่
จ้า จ้าจ้าจ้าเฮ็ดจังซี่แล้วแล้วพอพอเฮาต่อได้เสร็จแล้วแล้วเฮาก็สิไปยังเป็นเครือแบบนั้น
อ๋อครับ อ๋อครับผมเพื่อที่จะนำไปขึ้นขึ้นเครื่องเพื่ออื่นยังแม่กี้บ่
จ้า เป็นกี้ค่ะ
อ๋อเป็นกี้นะครับเพื่อที่นำไปขึ้นกี้แล้วก็ท่อให้มันเป็นผืนต่อไปนะครับซึ่งถือว่าการสืบหูกนี่ก็เป็นขั้นตอนแรกๆนะครับในการที่จะนำไป ท่อต่อนะครับหรือว่าเอาไปขึ้นกี้หรือไปขึ้นผืนนะครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นวิธีการสืบหูกที่คุณแม่สาธิตให้เบิ่งนะครับตอนนี้นะครับก็จะเป็นการเอาด้ายเนาะจากจาก จากเครือนะครับมาผูกใส่กับด้ายที่อยู่กับฟืมนะครับเพื่อเป็นการ ต่อกันไป
ต่อเส้นได้
อ่าเขาต้องเฮ็ดให้มันครบสู่เส้นเลยแม่นบ่แม่
จ้า
อ๋อครับก็ถือถือว่าต้องใส่ความ
ถ้าเขาถ้าเขาไปท้อมันจะคอยสีจังคอยสิว่าเป็นคล้องเป็นลายเป็นผืนเดียวกัน
พยายามความอดทนเนาะ อ๋อครับผม
ต่อทุกเส้นทุกเส้น
ครับผม
มีทั้งหมดจักเส้น
แล้วแม่เคยนับบ่ว่าจังเบิดทั้งเบิดมันประมาณจักเส้น
นับต่อค่ะเพราะว่าเขาต้อง
อ๋อต้องนับนำเนาะแม่เนาะ
ให้มันครบให้มันถือกันกับอันที่เขาต่อนี่กับนี่มันถือกันค่ะไหนบ่ถือเขาก็ล็อก
อ๋อครับผมครับผมอัน อันยุฟื้มมีจักเส้นอันเครื่องก็ต้องมีทอกันเนาะครับ
จ้าต้องครบพอกันค่ะ
อ๋อครับผม ครับ ก็ถือว่า ต้องใส่ความอดทนนะครับในการสืบหูกนะครับแล้วก็สายตาเด้อสายตาก็ต้องดีเนาะครับแม่เนาะสายตาก็ต้องดีนะครับแล้วก็ต้องนี่ต้องใส่ความจำนำนะครับในการนับเส้นเส้นได้เส้นไหมนี่นะครับว่ามีจักเส้นเครือมีจักเส้นอยู่ฟื้มมีจักเส้นนะครับผม
เบิ่งวิธีการแบบชัดๆช้าๆ
ครับผมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมทุกคนนะครับมาเบิ่งวิธีการชัดๆจากคุณแม่อีกเทื่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวเชิญชมครับคุณแม่อันนี้ก็ยิบยิบจากจากเฟื่อมเนาะแม่เนาะ
เพิ่มเสร็จ
ครับผมขึ้นมาต่อกับ
กับกับตั้งเครือ
กับเครือ อ๋อครับ
นี่นี่นี่คือตั้งเครือ
อันไหนเครือครับเครือ
ครับ
นี่นี่ตั้งเครือ
อันนี้ก็เอิ้นเครืออันนี้ก็คือ
นี่กกหู
โกกหูกครับ
เอามาต่อกัน
อืมวิธีมัดก็คือเคี่ยนซะกันหรอแม่
อ่า
ครับ
เขียนจั่งใดแม่เฮ็ดช้าๆให้เบิ่งแหน่
คือเฮ็ดแบบนี้ค่ะ
อันนี้เอิ้นกกหู
ครับ
อันนี้อ๋อเอาได้
อันที่สั้นๆเอิ้นกกหู
อันข้างบนกับข้างล่างมาใส่กัน
ได้ กลางล่างค่ะ
หมุนหมุนจักรอบนี่ครับ
บน
หมุนรอบเดียวก็เอาขึ้นมาเข้าตรงนี้แล้วลงมาสิ
ครับ อืม
เอาเอาให้เบิ่งอีกหนึ่งรอบเนี่ย
ต้องอันนี้เขาต้องเอามาแต่ละเส้น
มันเขาเขาสิฮู้ได้จั่งใดครับว่ามันสิยุ่งกันบ่มันใดมันคือสิเรียงลำดับแบบใดครับ
มันมันมีตัว เลี้ยงอยู่ค่ะนี่นี่ ตอนลมปิวมาเลี้ยงเลี้ยงกันอยู่แล้วค่ะนี่
อ๋อมันมันมันเป็นนั่นเขาเอิ้นว่าอิหยังครับคุณแม่เนี่ยเป็นเป็นปอยเป็นหยังบ่เอิ้นอิหยัง
จ้า อันนี้ตั้ง เป็นเที่ยวหูค่ะเนี่ย
อ๋อเป็นเครือไผเครือมันอยู่
จ้าก็ออกมาแต่ละเส้นเนี่ยค่ะ ถ้าถ้าออกมาว่าถือกันมันก็ของ
อ๋อมันก็สิของถ้ามันถือมันมันก็สิออกมาง่ายๆมั้แม่
จ้านี่นี่มันถือมันออกมา
อ๋อครับ
อ๋อต้องเอามาทีละเส้น
จ้าอันนี้ก็คือกัน
ถ้าท่านหลุดคันหลุดมือไปเฮ็ดไดแม่นี่เอาเอาขึ้นได้บ่นี่
เกิดรู้เมื่อ ก็ต้องไล่กันมาอีก
โอ้ไล่กันใหม่อีกเนาะ
อืม
จ้า
แม่นครับแล้วแล้วก็เครื่องหนึ่งนี่ต้องเฮ็ดผู้เดียวบ่แม่หรือว่าเปลี่ยนกันเฮ็ดได้บ่ครับ
เปลี่ยนกันเฮ็ดก็ได้ค่ะ
อ๋อครับ
เปลี่ยนกันเฮ็ดทุกคนก็ได้ แต่ว่าให้เลี้ยงกันมาจังซี่ล่ะ
ครับ
ตัวทั้งกกหูก็ให้เลี้ยงมาคือกันค่ะ
ครับ ในเครือหนึ่งนี่ใส่ระยะเวลาเฮ็ดนี่มื้อหนึ่งแล้วบ่แม่ หรือว่าหลายกว่านั้น
สองมืออาจจะแล้วค่ะ
ประมาณสองมื้อเนาะครับอ๋อ
สองมือ บางบางคนสาก็สิสามมือกัน
ประมาณสองมื้อเนาะ อ๋อแต่คนสร้างก็สิสามมื้อครับ
จับใส่กันแล้วหมุนรอบหนึ่ง
จ้า
เออตอนตอนขอดนี่เฮ็ดไดเหรอแม่
ครับ
ตอนก่อนนี่
เบิ่งเบิ่งใกล้ๆกันบัดตอนขอด
นี่ก็
ช้าๆเด้อ
ไปทางเครือ
ครับเอาทางเครือมาเส้นหนึ่ง
จากในทางโกก
เอาทางกกมาเส้นหนึ่ง
ไปกันแบบ
เอามาใส่กัน
ไปกัน
แล้วก็
อืม
เกี่ยว
ครับ
หมุนหมุนทางไหนเอาไหนหมุนเอาเครือบ่หมุน
มาแบบนี้ เอาทั้งเครือก็ได้เอาทั้งโกกก็ได้
เอาเครื่องหมุน
เอาอันไหนหมุนก็ได้แล้ว
กันนี้ทั้งเครือ
อ๋อทางไหนก็ได้แม่นบ่
แต่ผู้ถนัด
ค่ะแล้วก็มา
ถนัดทางไหนก็เฮ็ด
เดี๋ยว
เอาไปผ้า
ทางนั้น
แล้วมาผ้าเครื่องกันตัวนี้ค่ะ
เพิงอีก
ผ้าเครื่องพร้อม
แล้วก็โค้มตัวนี้ลง
คนก็ลงใส่หม่องเขาโค้งไว้นี่บ่
จ้าแล้วก็ดึงใส่ก็อยู่
อืม
ดึงว่ามันอยู่บ่
เอาเอาอีกอีกเที่ยวหนึง
แก้วก็ได้นุ่งสิงกระโปรง
เพราะเล็บมือคือดำเลย ก่อน
เอาเล็บมือเฮ็ดเวียก
เห็นมันเฮ็ดเวียกเนาะ
อ่า เนี่ยตอนเรื่องมากสินะคะ
ฮะ
กบกับเรื่องมากคือกันค่ะว่ากันมันสั่นกัน
จับจับใส่ก่อนแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดโค้งๆนี่ไปไว้นี่หม่องนิ้วโป้งนิ้วโป้งมือขวาเฮามันบ่แม่
เออ ยังว่า
ค่ะ เอาไว้เกี่ยวมาเกี่ยวหัวงูปูเขาก็มาเข้าเครื่องตัวนี้
ของเขาเครื่องเลย
นะคะ
ก้ม
ขากันนี้ลงแล้วก็ดึง
ก้มกกลงแล้วดึง อืม อืมเฮ็ดจังซี่ไปเรื่อยๆจนว่าสุดพุ่นล่ะติแม่
จ้าจะมาสุดจะมาแล้ว
มีทั้งเบิดจักจักจักนั่นนี่เขาเอิ้นอีหยังก่อของคุณแซม
ลบแล้ว ลบ
จักเส้นบ่
เขาเอิ้นเส้นเอิ้นหยังก่อเอิ้นลบบ่
ลบลบหนึ่ง
ลบ
ลบหนึ่งสี่สิบหูหูละสองเซนลบหนึ่งแปดสิบเซนอันนี้สามสิบลบ
ครับก็คูณไปนะแม่
เอามาบอกมาบอกฟังไหมเนี่ยใช่ไหม
อ๋อ
หนึ่งคือหม่องใดคือแม่จับให้เบิ่งแหน่
จ้ะลบลบหนึ่งกับประมาณซ้ำนี่จ้ะ
โอ้เขาเอิ้นลบอยู่เนี่ยครับมัน
ครับ
จ้ะ
นึง
ลบหนึ่ง
มันมันสิมีอยู่สี่สิบหูแปด
อันทำหู้ฟื้มเป็นบ่แม่อ๋อครับ
จ้ะสี่สิบหู แต่ละหูนี่มีสองเซน
หู้ละสอง อ๋อครับ
ลบหนึ่งกับแปดสิบเซน
ครับ
อยู่นี่สามสิบลบ
สามสิบลบ
จ้ะ
ก็คูณไป
จ้ะ
ครับ
สามสิบลบบ่ติ
จ้ะ
แมน
แปดสิบคูณสามสิบเด็
ครับ
สามสิบคูณแปดสิบ
ประมาณนั้น
ประมาณ
อันนี้คุณแม่ก็น่าจะอันอันนี้แม่เฮ็ดเฮ็ดมือที่เท่าไหร่แล้วครับ
สองมือแล้ว
มือที่สองอ๋อมือที่สองอันนี้ก็ ต้องใส่ประสาทสัมผัสทั้งมือทั้งตาทั้งสมองนะแม่เนาะทั้งต้องจำทั้งนับ
เส้นนั่นกับปล่อยว่าได้คันปล่อยสืบบ่เบิดกับกับบ่พอ
แม่นครับอ๋อครับก็คือว่าถ้าสุดพอดีกสิสุดกันพอดีกับทั้งทั้งเครือทั้ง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 กกแม่นบ่ครับแม่
จ้ะ
จ้า
แต่ว่าอันนี้เครือมันสิเหลืออยู่เพราะว่าเครือมันสามสิบสอง
อ๋อครับ อ๋อครับผม
อันหัวหน้าเพิ่นเอามาให้นะ
ถ้าถ้ามันเหลือให้ตรงนี้แม่ตัดออกดูว่าเขามัดใส่น้ำกันหมดเลย
เอาบอก
ลื้อออกเวลาเขาไปเอาออกใส่กี้แล้วก็ลื้อออกม้วนไว้ม้วนไว้
อ๋อ ครับผม
เอาแนวไปเขียนเขียนเขียนไว้ม้วนไว้
ครับ
อันเวลาผูกขึ้นมาพอขันละทอกันสีแล้วกันเท่ากับตัวนั้นมาใส่อีกได้
อ๋อครับผม
ถ้าสิเปลี่ยนคนใหม่ก็ต้องรอให้ลบนี่เบิดก่อนบ่ครับ
บ่บ่เป็นหยังค่ะ
บอกจ้า ก็มาได้ก็
ก็มาได้
ไล่เอาตัวนี้คือกันนะคะ
อืม
อันเปลี่ยนการซอยกันก็คือเขาไปได้บ่ต้องอัน
ต้องมารอหอดหันหอดนี่
อันนี้ก็เป็นวิธีการคร่าวๆนะครับจากการสืบหูกนะครับซึ่งถือว่าเป็นวิธีการแรกๆขั้นตอนแรกๆนะครับในการที่จะนำเอาขึ้นไปท่อทั้งกีหรือว่าไปขึ้นผืนนะครับของคุณแม่นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่นะครับที่สาธิตให้เราเบิงนะครับแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเบิงวิธีการอื่นๆต่อนะครับว่ามีวิธีการใดแน่วิธีการขึ้นกีวิธีการที่คุณแม่จะเอาไปขึ้นผืนมีอันใดแน่ครับ